ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางแอดมินนะครับได้มีการอัปเดตไป ซึ่งได้ข่าวมาจากทางช่อง 3 และทางพม.นะครับได้มีการแจ้งว่าจะมีการจ่ายวันที่ 1 นี้นะครับ ซึ่งตอนเช้านะครับทางแอดมินได้ตรวจสอบและเช็คแล้ว มีหลายท่านนะครับไม่ได้รับเงิน ซึ่งได้มีการอัปเดตจากทางผู้สื่อข่าวนะครับ ได้มีการเปิดข้อมูลอีกครั้งหนึ่งในการสรุปมติประชุมนะครับว่า เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนั้น จะได้รับเงินเป็นวันไหนนะครับสำหรับรับเงิน 3,000 บาท ไม่ต้องลงทะเบียนครับ เรามาดูเงื่อนไขสำหรับกลุ่มเยียวยานะครับ กลุ่มเปราะบางที่จะรับก็จะมีผู้สูงอายุเด็กแรกเกิด และผู้พิการครับ ซึ่งตอนนี้ทางพม.ได้มีการแจ้งสื่อนะครับแล้วนะครับว่าการเปิดเงื่อนไขรับเงินโอนของกลุ่มผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดคนพิการรวมจำนวน 13 ล้านคน ตามนโยบายการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ซึ่งจะเริ่มต้นจ่ายเงินงวดแรกก็คือเดือนมิถุนายนเดือนนี้นะครับสำหรับการช่วยเหลือดังกล่าวจะเป็นการจ่ายช่วยเหลือเงินอุดหนุนเดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 โดยจำนวนเข้าไปเป็นส่วนเงินของการสนับสนุนเบี้ยต่างๆ ผู้ที่มีสิทธิ์แต่ละกลุ่มได้รับเงินเยียวยาอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นผู้สูงอายุเด็กแรกเกิด คนพิการที่มีชื่อและได้รับเงินจากทางรัฐบาล ระบบเป็นประจำเดือนอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด แต่สำหรับผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียน รับเงินช่วยเหลือใดๆแล้วนั้น ทางรัฐบาลขอให้ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขต หรืออบต.เพื่อให้ทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องหาทางช่วยเหลือต่อไปครับ ทั้งนี้เนื่องจากเดือนพฤษภาคมได้สิ้นสุดลงแล้ว การจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางจะยกยอดนะครับของเดือนพฤษภาคมจำนวน 1,000 บาท มาบวกกับเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้สูงอายุนั้นนะครับจะมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งมีจำนวนในระบบอยู่แล้ว 9.66 ล้านคน ที่ปกติจะได้รับนะครับ เบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุ โอนเข้าบัญชีธนาคารอยู่แล้วจำนวนตั้งแต่ 600 บาทสำหรับกลุ่มอายุนะครับ 60 ปี ถึง 69 ปี ไล่ไปจนถึง 1,000 บาทสำหรับกลุ่มอายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินโอนนะครับ เดือนมิถุนายนรวมเป็น 2,600 บาท ถึง 3,000 บาท ซึ่งจะโอนให้วันที่ 10 มิถุนายนนี้เองนะครับจำนวนเงินที่ได้รับก็คือ 2,600 ถึง 3,000 บาทตามช่วงอายุ และก็เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ จะโอนเงินให้ 1,000 บาท บวกกับเบี้ยเดิมอีก 600 เป็น 1,600 บาท ถึง 2,000 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนที่ผ่านมาแอดมินได้มีการกล่าวถึงกลุ่มเด็กแรกเกิดนะครับ ที่จะได้รับเงินหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเราก็เข้าใจนะครับ ซึ่งกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ปี จากครัวเรือนยากจน ซึ่งมีอยู่ในระบบอยู่แล้ว 1.45 ล้านคน ตามปกติแล้วจะได้รับเงินจากมาตรการ การอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอยู่แล้วจำนวน 600 บาท ต่อเดือน ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินตามกำหนดการเดิมคือวันพุธวันที่ 10 มิถุนายนนี้ บวกกับเงินช่วยเหลือมาตรการรวมกันแล้วจะเป็น 2,600 บาท ก็จะเป็นเงินเดิม 600 นะครับ เงินเดือนพฤษภาคม 1,000 นะครับ แล้วก็มิถุนายน 1,000 รวมกันแล้วจะที่ 2,600 บาท รับวันที่ 10 มิถุนายนนั่นเองนะครับ แล้วก็กลุ่มคนพิการนะครับ จะมีรายชื่ออยู่ในระบบประมาณ 2 ล้านคน ตามปกติแล้วจะรับเบี้ยความพิการจำนวน 800 บาทต่อเดือนอยู่แล้ว ซึ่งตามปฏิทินการจ่ายของกรมบัญชีกลางกำหนดการจ่ายเงินไว้วันเดียวกันกับผู้สูงอายุนั่นก็คือวันที่ 10 มิถุนายน โดยกลุ่มผู้พิการนั้นจะได้รับเงินเพิ่มนะครับ 2,000 บาทบวกกับเบี้ยเดิมเป็น 2,800 บาทนั่นเอง ก็จะได้รับเงินวันที่ 10 มิถุนายนเช่นเดียวกันครับ กลุ่มเปราะบางที่ยังไม่เคยได้รับเงินมาก่อนสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการเด็กแรกเกิดที่ยังไม่เคยลงทะเบียน หรือไม่เคยได้รับเบี้ยจากสื่อใดๆแล้วนะครับ จะไม่มีรายชื่อในระบบ รัฐบาลให้ท่านไปติดต่อที่สำนักงานเขต เทศบาล หรือสำนักงานอบต.ตามภูมิลำเนาที่อยู่อาศัย โดยกระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระบุว่ากำลังหารือแนวทางช่วยเหลือกลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้ได้รับเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้แอดมินต้อง กราบนะครับ ขออภัยสำหรับคลิปก่อนหน้านี้เพราะว่าแอดมินก็ได้รับมาจากสื่อข่าวทางช่อง 3 เช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าทางพม.ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าการจ่ายเงินนี้ไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็อยากให้เป็นกำลังใจทุกๆคนนะครับ ที่เดือดร้อนจริงๆ รอรับเงินช่วยเหลืออยู่แอดมินเข้าใจนะครับ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ระบบทางราชการเนี่ยซึ่งมีข้อมูลอยู่แล้วแต่ก็ต้องประมวลผลก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับเงินเยียวยานะครับ ก็วันที่ 10 มารอเช็คเงินอีกทีหนึ่งนะครับ หากท่านใดสงสัยประการใดก็สอบถามเข้ามาทาง ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปและใต้ โพสต์ได้เลยนะครับ ทางแอดมินจะมีในส่วนของแอดมินในการตอบให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ